วันนี้อัจฉริยะสีสหายไปเดินเล่นกันครับ และเมื่อถึงตำแหน่งที่ต้องข้ามทางม้าลาย เจอไฟแดงเข้าไปครับ เสร็จแล้วถามจริงๆว่าเวลาที่อัจฉริยะแต่ละคน วิธีคิดเมื่อเจอที่แยกไฟแดงจะเป็นอย่างไร แน่นอนที่สุดครับ คุณไดนาโมสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเจอแยกไฟแดงนะครับ เจ้าไดนาโมทำอย่างไรเอ่ย มองซ้ายมองขวาไม่มีใครนี่นะรถว่าง ถึงแม้ไฟจะแดงอยู่ ฉันก็ขอไปเลยแล้วกัน ส่วนเบลสครับ เบลสจะไม่ใช่เหมือนไดนาโมครับ เบลสจะรู้สึกว่า อ้าว มองก่อนดูก่อน ไม่มีใคร แต่ถ้ามีไดนาโมนำ อ้าว แกไป ฉันไปด้วย แต่ทีนี้แล้วใครล่ะที่จะแบบ เอ๊ย ยังไงดีนะ คุณเทมโป ก็มองก่อนดูก่อนก็ปลอดภัย และเพื่อน2คนไปแล้ว ถ้าในกรณีเพื่อน2คนไปแล้ว แล้วมีกันแค่3คน ยังไงก็ไปครับ ไปเป็นคนที่3 ส่วนคนสุดท้ายที่จะยืนหงุดหงิดอยู่ที่ฝั่งเดิมก็คือ เฮ้ย ก็ไฟแดงเขาบอกให้หยุด ไฟแดงเขาบอกให้รอ รอสิ รอจนเขียวค่อยไป ทำไมพวกเธอทำแบบนี้ ซึ่งตัวแปรจะมีแบบนี้ครับ ถ้าหากมีสตีลอยู่ในทีมด้วยและสตีลอยากหยุด คุณเทมโปจะเกิดอาการสับสนมากๆว่า ฉันควรไปหรือฉันควรอยู่เป็นเพื่อนของสตีลกันแน่ และผลที่ออกมามักจะเป็นได้ทั้งสองแบบครับ บางทีก็ไป บางทีก็อยู่ การรู้แบบนี้จะช่วยอะไรครับ ได้รู้ว่านิสัยของเขาเป็นอย่างไรนะครับ และเขาเป็นคนแบบไหน คุณเป็นแบบไหน ลองมาแชร์ ลองมาทักกันนะครับ ในกลุ่มหรือบนเพจก็ได้ เดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าอัจฉริยะสี่สหายมีอะไรสนุกๆรอคุณอยู่อีกบ้างนะครับ แล้วไว้พบกันครับ